สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTEE X2 นะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วเลยเพื่อนคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่องTEE X2 ด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับรถไอ้หลังนะตั้งแต่ตอนที่มันล้มมาเนี่ยผมก็ได้ทำการให้ไอ้หลังนะครับรื้อออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เราจะมาทำสีโครงใหม่ทำสีชุดสีใหม่แล้วก็จัดระเบียบสายไฟใหม่นะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าโครงไอ้หลังเนี่ยสีอะไรทุกถ้าทุกคนดูคลิปแรกเนี่ยจะรู้ว่าโครงไอ้หลังไอ้หลังต้องการสีขาวแต่ตอนนี้มันฉีกไปไกลละ
โคตรไกลเลยกูบอกเลยโคตรไกลอ่ะคนละโลกเลยอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าโครงไอ้หลังจะสีอะไรนะครับแล้วมันจะเข้ากับชุดสีหรือเปล่านะครับทุกคนไปไอ้หลังน้องทำไมหน้าตามึงดูเครียดๆจังวะ
ก็ดูโค้งแม่งนี่
<laughs> นะครับทุกคนตอนนี้ <laughs> ผมอะทำให้มันเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับก็เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นโครงสีขาวเนี่ยมันจะดูแบบว่าธรรมดาเกินไปอาจจะไม่จดจำนะครับผมก็เลยเอ้ยมีสีน้ำเงินอยู่นะครับ
เช็คหน่อยเช็คหน่อย
เราก็เทสีน้ำเงินไปในตัวผิดด้านอีกข้างนึง อีกฝั่งนึง
ไม่เป็นไร
นะครับผมก็เลยอ่ะพ่นสีน้ำเงินให้มันละกันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะถูกใจหรือเปล่าแต่ไอ้หลังถูกใจใช่ไหมน้อง
ไม่เลย
<laughs> นะครับแต่ว่ามันก็ตัดเข้ากับชุดสีสีดำนะครับถ้าเกิดเรามองดีๆนะเป็นงานศิลปะนะครับผมนี่ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเอ้ยหลังพี่จะบอกว่าเดี๋ยวพี่สั่งตัดสติ๊กเกอร์ให้ไอ้คันเนี้ยชื่อว่าเฉาก๊วยใช่ไหมแล้วติดสติ๊กเกอร์ด้านข้างอีกเฉาก๊วย
ไม่ชื่อไอ้กล้วย
เอายังไงเอาเอาเฉาก๊วยหรือไอ้ก๊วย
ชื่อเฉาก๊วยไม่ได้ดูสีนี่เนี่ย
เอาทำไมมันไม่ชอบอ่ะเจม
ใช่
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันแล้วก็ขับในคลิปนี้เลยเพราะว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราครบแล้วนะครับผมอ่ะหลังเข็นเข้ามาเพราะว่าสียังไม่ค่อยแห้งเข็นเข้ามาก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาประกอบกันดีกว่าเพื่อเพราะมันใช้เวลาประกอบเนี่ยประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จ
ใครชอบไม่ชอบก็เป็นเรื่องของแม่
เออก็ไม่ชอบก็ลองได้ใช่ปะล่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
มันเดินชนเองอ่ะ
<laughs> อะไรของมันเนี่ยประกอบตรงนี้ก็ได้ลังเดี๋ยวประกอบตรงนี้แหละ เฮ้ยพออยู่ในร่มแม่งสีสวยว่ะ นะครับผมนี่สีก็จะประมาณนี้เลยเพื่อน
เลยแบบ
จะบอกนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่สีกานะแต่เป็นสีกระป๋อง คุณภาพที่เกินคาดอ่ะเดี๋ยวประกอบเลยนะครับเพราะว่าเราอยากขับแล้วคันนี้ทำมานานละขัดสีนี่ก็ขัดไปประมาณวันกว่าเกือบ
วันเต็มเต็มอ่ะ
เออเกือบสองวันเลยนะครับผมแล้วก็ ประกอบของเราก็อยู่ตรงนั้นนะไอ้หลังไปดูของนี่ นี่นี่นี่ ของต่างๆเราก็อยู่นี่ นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบต เห็นไหมแบตลิเธียมกล่อง อี เอ็ม แล้วก็ชุดหลังนี่เดี๋ยวเรายกใส่ทั้งชุดนี้เลยนะครับยางเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยน นะครับแล้วก็ล้อหน้าอยู่ตรงนั้นลูกปืนไอ้หลังพี่ให้เก็บลูกปืนเอาไปเก็บไว้ไหน ลืมแล้วกูว่านะ
โอ้ยตรงพี่ให้ผมเก็บอันเก่า
อันใหม่อ่ะ เอาเหรอ อันใหม่เดี๋ยวต้องหานะเพราะว่าเราอยากใส่อันใหม่นะครับผมน่าอยู่แถวนี้แหละอาจจะรกๆนิดนึง เฮ้ยนี่ไงหลังเจอแล้ว นี่เอาไม่ใช่โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เอาเข้ามาในโรงรถแล้วนะครับผมอันดับแรกเลยเดี๋ยวผมจะประกอบชุดหน้าก่อนนะครับโดยการใช้ลูกปืนเดิม ใช่ไหมไอเด็กเวน
แล้วมันประกอบชุดหลังก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ประกอบชุดหน้าก่อนดีกว่าเวลาเราประกอบชุดหลังเราจะได้ยก stand ขึ้นเลย นะครับผมลูกปืนก็ใส่เป็นเหมือนเดิมครับปกตินะครับไอหลังตอกดิเดี๋ยวนะ อ่ะต่อเข้าไป ตรงๆดิเออเข้ายัง อ่ะข้างล่างต่อดีๆนะกระเด็นเข้าหน้าเข้าตากันนะ โอ้โห
เป็นการตอบที่เบี้ยวมาก
ล้างเคี้ยวมาหน่อย เยอะหน่อย โอเคนะครับผมหลังจากนั้น
อะ
ไม่เป็นไรเลอะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการใส่ชุดหลังนะครับนั่นก็คือสวิงอาร์ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นแล้วนะครับสำหรับรถไอ้หลังนะครับผมคันนี้ตั้งชื่อไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยไอ้หลังนะครับตั้งชื่อว่าไอ้กล้วย
ไม่เอา
อ่าอ่า
ชื่อไม่ได้กล้วยแล้ว
อ่าแล้วชื่ออะไร
ต้องหาชื่อเปลี่ยนใหม่แล้ว
ให้ทุกคนช่วยกันตั้งไหม
ให้คนช่วยกันตั้ง
เออให้ทุกคนช่วยกันตั้งนะครับว่าคันนี้ควรชื่ออะไรดีนะครับก็คงจะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะครับส่วนชุดสีจะเป็นสีดำนะครับไม่แน่ใจว่าจะเข้ากันหรือเปล่าแต่เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ
เข้าไม่เข้าก็เจอได้หมดอ่ะ
อืมมึงก็จะซัดเขาอย่างเดียวเลยเนาะ
เข้าอย่างเดียวเลย
เออนะครับผมก็ผมจะบอกว่าปัญหาที่ผมเจออย่างหนึ่งก็คือตอนที่รถมันล้มเนี่ยไอตัวยึดน็อตของชิ้นดำตัวนี้มันหักผมก็เลยทำการเจาะเพื่อยึดหนวดกุ้งนะครับเจาะยึดหนวดกุ้งเราจะลวนลิ้นลวน นะฮะ เจาะยึดหนวดกุ้งนะครับตอนนี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับส่วนชุดสายไฟเราก็เป็นชุดสายไฟซิ่งเหมือนเดิมนะครับเอาไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็เบรกอะไรพร้อมหมดทุกอย่างแล้วเพราะว่าชิ้นหลังเราไม่ได้ไปยุ่งเลยนะครับพวกสวิงอาร์มเราเราไม่ได้ไปยุ่งเราถอดแล้วก็ เอามาใส่เหมือนเดิมได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะนี่รูปทรงหน้าตา
แรงเหมือนเดิมเลย
แผง แผงคอผมก็ขันให้มันแน่นกว่าเดิมนิดนึงนะครับเพื่อที่แบบว่าให้มันนิ่งมากที่สุดนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันแรงเกินไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาประกอบให้เสร็จกันเลยนะครับอันนี้เหลืออะไรไม่เยอะละนะครับพวกระบบไฟอะไรก็เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับตรงรุ่นเลยเสียบปลั๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จนะครับผม นี่เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวขอใส่ชุดแฮนด์ก่อนชุดแฮนด์เราอยู่ไหนวะลังนี่ชุดแฮนด์นะครับส่วนประกับคันเร่งเรามีแล้วนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวประกอบกันเลยดีกว่านะครับผมอยากเห็นตอนเสร็จแล้วไอ้หลังช่วยกูด้วยดี โอ้โหไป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 ไหนก็ไปเลยมึงอ่ะอ้าวทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งยังไอ้หลังทุ่มกว่าเลยใช่ไหมตอนนี้รถไอ้หลังก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นสภาพนี้นะรถไอ้หลังทรงก็เป็นทรงเดิมแหละแต่เดี๋ยวผมยังไม่ได้โหลดหน้าเดี๋ยวผมโหลดหน้าให้มันอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้ได้แบบทรงที่ต้องการจริงๆนะครับตอนนี้ก็สามารถติดเครื่องได้แล้วเดี๋ยวให้หลังติดเครื่องให้ดูนะครับแล้วก็จะมีอะไรแปลกใหม่ไปอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คืออะไรไอ้หลัง
สี
ไม่ใช่ ระบบไฟสิ
อ๋อไฟหน้าติดแล้ว
เออไฟหน้าติดแล้วนะครับสามารถขับตอนกลางคืนได้นะครับแล้วก็ส่วนไฟท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมติดให้มันดูว่าติดจะติดได้เปล่า นะครับ
แต่เราไม่น่าขับตอนกลางคืนกันหรอก
เออแต่เราไม่ขับตอนกลางคืนอยู่แล้วแต่ว่าเราติดไว้ให้มันเหมือนแบบเอ้ยมีไฟหน้านะอะไรเงี้ยระบบไฟยังใช้งานได้อยู่อะไรประมาณนี้ นะครับผมก็เดี๋ยวให้หลังติดเครื่องให้ดูเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก่อนนะครับสเปครถไอ้หลังใช้สเปคอะไรเผื่อบางคนเนี่ยจะเอาไปทำตาม นะครับก็คันนี้ผมจะใช้เป็นแบตลิเธียมนะครับ แบตลิเธียมหกสิบโวลต์สามสิบแอมป์นะให้หลังกดให้ดูหน่อย หลังกดให้พี่ดูหน่อยน้องนี่แบตเหลืออยู่หกสิบสามโวลต์นะครับยังชาร์จไม่เต็มนะครับถ้าเกิดชาร์จเต็มแบตลูกนี้ก็จะได้อยู่ประมาณหกสิบหกโวลต์นะครับแล้วก็กล่อง ตัวนี้ผมใช้กล่องเป็น อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อย จี ที อาร์ ฝาใสแบบนี้ นะครับใครที่มีงบไม่ถึงใส่กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ ก็ได้ นะครับที่ผมใส่กล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยเนี่ยเพราะว่าผมอยากจะทดสอบล้อพันวัตต์นะครับก็มันสามารถขับได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นล้อที่เป็นล้อของ คิว วัน หรือว่าล้อของเอ่อแบรนด์ต่างๆที่เป็นดัมก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับกล่อง อี เอ็ม หนึ่งร้อยนะครับแต่ตัวนี้ใช้ดิสเพราะว่า ไอ้หลังมันเป๋อๆอยู่นะครับจะเอาเป็นดัมเดี๋ยวเบรกไม่อยู่เอานะครับก็เลยเอาเป็นดิสให้มันแทน แล้วมันเฟี้ยวด้วยเนาะ
ดำคืออะไรวะ
ดัมก็คือเป็นเหมือนจักรยานอะเป็นดัมเบรกจักรยานเคยเห็นไหมจะพูดยังไงดีวะนู่นนู่นนู่นนี่นี่นี่มาดูมาดูมาดูลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลยผมต้องคอยสอนมันนะเพราะว่าเดี๋ยวปิดเทอม ปิดเทอมเนี่ยเดี๋ยวมันจะลงมาอยู่กับผมนะครับมันจะเป็นเด็กร้านนะครับอ่ะแหงนแหงนล้อตัวนี้ขึ้นอ่ะอันเนี้ยจะเรียกว่าดัม เห็นนะ ดัมเบรกจะเป็นแบบนี้จะเป็น feel จักรยานนะครับจะไม่ใช่จานเบรกมันจะเป็นถ้วยอยู่ข้างในนะครับแล้วก็ใช้ผ้าเบรกแทน
ลงไปเรื่อย
แน่มันมันอยู่ข้างในนี่แหละเวลาเราเบรกปุ๊บอ่าผ้าเบรกมันจะอ้าขึ้นแล้วก็มันจะไปถูกับถ้วย แต่ถ้าเกิดเราใช้ความเร็วสูงมันจะเบรกไม่ค่อยอยู่เราต้องใช้เบรกตัวใหญ่มันถึงจะอยู่
ใช่นั่นดีแล้ว
ใช่เราก็เลยเลือกใช้เป็นดิสนะครับดิสก็จะอยู่ในพวกอ่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเลยนะครับรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆทุกวันนี้ก็ใช้เป็นดิสฮะ
ดิสนีย์แลนด์ ดิสนีย์แลนด์
อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็ใคร อยากจะตั้งชื่อรถคันนี้ก็ตั้งไว้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะรวบรวมอ่ารวบรวมรายชื่อที่คอมเมนต์เยอะสุดว่าใช้เป็นชื่อไหนเดี๋ยวผมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะ เลือกมาสักสามชื่อแล้วก็ให้ทุกคนโหวตหนึ่งสองสามอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดคนไหนเลือก เลือกคนคนเลือกเยอะสุดเดี๋ยวผมจะตัดสติกเกอร์มาแปะข้างรถไอ้หลัง
ผมตั้งให้ก่อนเลยว่ะ
อ่ะเกมตั้งมา
ดำดำ
ทรงทรงทรงอย่างนี้อ่ะควรควรตั้งชื่อว่าอะไร
ดำดำอย่างนี้
คงนะ
หงน้ำเงินอย่างนี้ อ่า
อย่าบอกนะว่า
ไททัลวิปล
อะไรนะ
ไททัลวิปล
โอ้โห
เรียกยากเลย
ชื่อโคตรยากเออถ้าเกิดได้ชื่อนั้นก็อาจจะเต็มนี้เลยนะครับไททัลวิปลดคืออะไรไม่รู้นะครับผม
เออไอ้พวกนี้มันต้องเรียกสั้นๆ
เออใช่
มันจะมันจะได้ติดหู
ใช่มันต้องเรียกสั้นๆ
พวกนี้ไอ้ชื่อนั้นผมไม่เอาผมผมพูดเล่นแต่ว่า
อ่า
ผมขอคิดใหม่ ให้ทุกคนเม้นต์มาก่อนแล้วผมจะบอกว่าชื่ออะไร
ใช่ทุกคนลองช่วยการคอมเมนต์มานะว่ารถไอ้หลังเนี่ยจะตั้งชื่อว่าอะไรแล้วก็เดี๋ยวผมจะตัดสติกเกอร์มาแปะข้างรถมันแล้วก็ตัดสติกเกอร์แจกด้วย
นี่
เออสติกเกอร์เป็นไม่ใช่อันใหญ่นะอันแบบเท่าของผมอะเออเท่าของผมแจกแต่ว่าถ้าเกิดติดรถไอ้หลังก็จะเอาเป็นสติกเกอร์ลายใหญ่ตรงนี้ นะครับอ่ะประมาณนี้เลยถือว่าเป็นของแถมสำหรับการมาร่วมสนุกกัน <laughs> นะครับผมอ่ะหลังมาติดเครื่องให้ทุกคนดูซิอ่ะพูดมาเยอะละทุกคนรอละจนเหงื่อแตกเหงื่อไหลก็ไปหมดมา
ชื่อใครได้ที่หนึ่งนะเรามีรางวัลให้เป็นเงิน หนึ่งบาท
ไม่เงินดิ <laughs> ไอ้หลังอ่ะเดี๋ยวให้หลังติดเครื่องให้ดูนะครับเปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ ค่อยๆเบิ้ลนะค่อยๆเบิ้ลให้ดูการว่าให้ให้ดูว่ามันติดมือหรือเปล่าแล้วมึงจะเล่นอะไรอีกไอ้หลัง
ถ้าใช้กาวติดมือเลย
ไม่ใช่หมายถึงว่าเบิ้ลมันจะติดมือหรือเปล่าเปิดสวิตช์กุญแจเห็นไหมไฟหน้าติด อ่าหลังเบิ้ลดู ดูมือนะ โอ้โหฟังเสียงฟังเสียง เบิ้ลแบบฟิวฟิวเงี้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันเสียงมันอะไรขูดวะ <laughs> เสียงมันอะไรขูดนะครับก็จะประมาณนี้เบรกล็อกด้วยนะจะบอกไว้ก่อน <laughs> เบรกล็อกด้วยแล้วก็ก้านเบรกก็หายด้วยเดี๋ยวไปหามาใส่ให้มันก่อน นะครับเสียงรถหลังก็จะประมาณนี้แหละเดี๋ยวติดเครื่องเสร็จก็อาจจะไปวิ่ง test เล็กๆน้อยๆแถวบ้านนะครับ
แต่พรุ่งนี้แข่งเลย แข่งกันบ้างพรุ่งนี้
ให้
เออแข่งไอ้เจมเปล่า
ให้มีเบรกก่อน
แล้วมันเบรกมีแล้วนะการเบรกอยู่นั่น
เนี่ยเนี่ยไม่มีเนี่ย
เออ
ร้อยห้าแข่ง
อ่าเอาเปล่า
เอาเปล่า
ได้
เอ้ยเอาว่ะ
แต่รถกู run run-in อยู่ด้วยรถกู run-in อยู่ด้วย
รับปากแล้วเจมกล้าเปล่าวะ
โอ้ย เด็กกระปิ๋วนี่
<laughs> นะครับเดี๋ยวรอไปติดตามช่องเจมได้เลยนะเดี๋ยวมีแข่งนะครับ
ไอเหม็น
ฮะ
ชื่อไอเหม็น เข้ากับมันไอเหม็นนึกออกแล้ว เหม็น
ชื่อโคตรอัปมงคลอะ
ไอไอเปรี้ยวไอเปรี้ยวอ่ะ
ไอ้เปรี้ยว
เออเปรี้ยว
หนักกว่าเดิมอีก
เปรี้ยวหมายถึงว่าไอ้จี๊ดประมาณนี้
อ่าหนูหนูเปรี้ยวหนูเปรี้ยว
เออจี๊ดไอ้จี๊ด
ได้ไหม
เลิกไอ้จี๊ดเถอะนะ
<laughs> ก็เปรี้ยวเหมือนกัน
ไอ้อย่างนั้นก็ดูดีกว่า
อ๋อแต่ถ้าเกิดพูดเปรี้ยวมันกว้างไปใช่ไหม
ใช่มันกลางไว้
อาจจะกระทบอะไรหลายอย่าง
ใช่ใช่
<laughs> ไอ้สัตว์นี่ร้อนตัว <laughs> นะครับประมาณนี้เลยเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันการ test รถการอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ไอ้หลัง test นะครับกันสะบัดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอาจจะ
ต้องใส่แล้วกันสะบงกันสะบัด
<laughs> ใส่ไหมไม่ใส่เหรอเห็นคนคอมเมนต์มาเยอะเหลือเกินว่าใส่กันสะบัดให้มันเถอะพี่
เดี๋ยวโดนชนอีกรอบนึงอันนี้ตายจริงอ่ะ
เดี๋ยวกูดามโค้งให้แบบง่ายๆเลย
<laughs> เราไม่ดาวนี่นะ
อ่า
ดาวนี่
ดามเลย
<laughs> เลี้ยวไม่ได้
เออ
<laughs> ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันคอมเมนต์ด้วยว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะครับประมาณนี้เลยอ่ะลองไปคลิปให้พี่หน่อยน้องชาย
อ่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
พูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆแม่ พูดดีๆเอาดีๆ
<laughs>
ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดที่อันนี้ก็จะเป็นดีใจ
เอ
เออแค่นั้น
อ
อ่า
แหละ
เจอกันเจอกัน
ฮ่าฮ่า
โอ้โหกล้องละลาย
โอ้กล้องเหม็นพรุ่งนี้พรุ่งนี้กล้องละลายเละเต็มตู้อ่ะ
<laughs>